เอาละครับกลับมาอยู่กันต่อครับกับชั่วโมงที่สามนะครับตอนนี้บ่ายสามโมงสามสิบห้านาทีอย่างที่ผมบอกไว้ว่าวันนี้ศิลปินสองชั่วโมงหลังเข้ากันแน่นๆเลยนะครับและเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อกับ PERSES ตอนนี้สตูของ Mellow เรานะครับเต็มไปด้วยหนุ่มๆนะฮะตอนนี้ก็ในช่วง Idol Playroom เดี๋ยวเรามาคุยกันหน่อยดีกว่าเห็นบอกว่าเพิ่งจะเดบิวต์เปิดตัวไปก่อนหน้านั้นสองอาทิตย์แล้วก็ขึ้นเวทีใหญ่ที่ราชมังเลยกับงาน Octopop เดี๋ยวมาคุยกันครับผมเดี๋ยวให้น้องๆ PERSES ทักทายแฟนชาว Mellow หน่อยครับ
ครับ สวัสดีดีแฟนโอ้สวัสดีดี สวัสดีดี
ชอบฮะอันนี้ชอบอันนี้อันนี้คือซื้อครับผมซื้อนะฮะ
ไอเตรียมมาไอเตรียมมา
โอเคฮะเอาใหม่ห้าสี่สามสอง
สวัสดีแฟนๆชาว MellowPOP นะครับพวกเรา PERSES
ให้แนะนำตัวแต่ละคนหน่อยครับผม
สวัสดีครับจังครับ
สุขุมนุ่มเลยสวัสดีครับกิตตินครับอืมอะไรกันไป
สวัสดีครับผมเนครับ
ว้าว
สวัสดีครับผมปลั๊กกี้ครับ
สวัสดีครับผมปาล์มนะครับ
สวัสดีครับผมท็อปนะครับ
ว้าว
ร้านเลยนะฮะหน้าสามหลังสามครับผมโอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาคุยหน่อยดีกว่านะก่อนจะพูดถึงเพลงนี้พูดถึงการเดบิวต์เดบิวต์ไปที่สยามเห็นบอกใช่ไหมครับก่อนหน้าที่งานคอนเสิร์ต Octopop สองอาทิตย์เอง
ใช่ครับ
ตอนนั้นจัด debut perform ไปให้ทุกคนได้รู้จักนะฮะถึงแม้ว่าจะเพิ่งเดบิวต์แต่ว่ามีแฟนๆตามเยอะมากยอดวิวใน YouTube ตอนนี้คือเท่าไหร่นะจันแบงค์ฮะล้านนะฮะล้านเท่าไหร่ฮะล้านสี่แล้วอะ
สี่แล้ว
คือโหดมากใช้คำว่าเดบิวต์ยังมาไม่ถึงเดือนถูกป่ะฮะ
ใช่ครับ
ยอดวิวตอนนี้ไปที่ล้านสี่แล้วถามหน่อยความรู้สึกหลังจากเดบิวต์เสร็จปุ๊บคือราชมังเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสถานที่จัดคอนเสิร์ตที่ศิลปินไทยหลายๆคนฝันไว้ว่าวันหนึ่งจะได้ไปเล่นที่นั่นแล้วเราเพิ่งเดบิวต์ไปสองอาทิตย์แล้วได้ไปเล่นในราชมังคลากีฬาสถานในงาน Octopop รู้สึกไงบ้างครับวันนั้น
ก็ตื่นเต้นมากครับ
ครับ
เพราะว่าพอได้รู้ว่าได้ไปเล่นที่ราชมังเนี่ยก็คือเหมือนมันเป็นความใฝ่ฝันของพวกเราด้วยครับแบบหลายๆคนที่แบบว่าอยากจะไปเล่นคอนเสิร์ตที่ราชมังให้ได้อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่เราได้ไปขึ้นครับผม
ตื่นเต้นไหมฮะวันนั้น
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมาก
เอาตอนเตรียมตัวก่อนดีกว่าเตรียมตัวว่าจะต้องขึ้นราชมังเนี่ยเราซ้อมกันยังไงคือแน่นอนแหละเราซ้อม perform กันมาแน่นแล้วแต่พอเป็นไลฟ์คอนเสิร์ตรู้สึกยังไงมันตื่นเต้นมันเตรียมตัวไงบ้าง
คือก่อนหน้านี้คือเหมือนเราเพิ่งเดบิวต์มาแล้วเราได้รู้ว่าไปขึ้นราชมังเลยเรารู้สึกว่าแบบ ว้าวมัน
ว้าว
คือมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบว่าตื่นเต้นมากๆแล้วก็เลยแบบเตรียมตัวตัวเองแบบว่าหนักมากๆครับใช่แล้วในการที่จะโชว์เพลง My Heart ให้ทุกคนได้เห็น ครับแล้วก็อีกโชว์พิเศษอีกอันหนึ่งใช่ครับก็ใช้เวลาซ้อมประมาณ เท่าไหร่นะหนึ่งอาทิตย์มั้ยหนึ่งอาทิตย์ประมาณ
ใช่
ใช่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ใช่ครับเราได้
ก็คือช่วงสองอาทิตย์ที่เดบิวต์ไปหนึ่งอาทิตย์ก็คือเตรียมตัวขึ้น
ใช่ครับ
ถูกไหมครับถือว่าแบบใกล้ๆมากอ่ะเดี๋ยวมาพูดถึงที่มาที่ไปของการรวมตัวแล้วก็มาเป็นไอดอลเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
เป็นบอยกรุ๊ปได้ยังไงที่มาที่ไปของแต่ละคนนะครับผมมาเป็นศิลปินได้ไงฮะ
อ่ะเริ่มจากที่ผมก่อนก็ได้ครับ
อ่ะได้
ครับ
เอาเลยปาล์ม
เป็นตัวเปิดก่อนแล้วกัน
ได้เลยได้เลยเปิดเลย
มา
เออคือก่อนอื่นผมเป็นคนที่ชอบเต้นมาก่อนครับ แล้วแบบแบบเต้นมาอย่างเดียวเลยครับ
ครับ
แล้วก็จนมีช่วงหนึ่งครับ ได้ทำงานในการเป็นแดนเซอร์ครับ แล้วก็เหมือนตัวเองก็มีความฝันครับว่าอยากเป็นศิลปินครับ ก็เลยมาออดิชั่นกับที่ค่าย GNEST ครับ แล้วก็ได้เป็น PERSES ในวันนี้ครับ
อ๋อ ได้เข้ามาออดิชั่นนะครับเริ่มจากการรักการเต้นมากๆอ่ะต่อไปครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับก็ผมนะครับก็มาจากขอนแก่นครับ ตอนแรกก็คือคือผมอ่ะเคยประกวดรายการร้องเพลง
ครับ
The Voice Kids ครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เลยเหมือนแบบเออเขาเรียกว่าทำคอนเทนต์อะไรประมาณนี้อยู่ตลอดในช่องทางตัวเอง
ครับ
แล้วก็แบบมีทำกับเพื่อนๆบ้างในโซเชียลมีเดียครับ แล้วก็มีพี่ๆทาง GNEST ครับเขาก็เห็นเราแล้วก็ชวนเรามาออดิชั่นที่นี่ดู
อืม ครับ
แล้วผมก็เลยต้องย้ายบ้านจากขอนแก่นนะครับแบบย้ายโรงเรียนย้ายทุกอย่างมาอยู่ที่กรุงเทพเลยครับ
ย้าย
เป็น trainee
คือย้ายสำมะโนครัวย้ายถิ่นฐานมาเลย
ใช่ครับย้าย
เพื่อที่จะมาเดบิวต์แล้วพอเดบิวต์ได้ปุ๊บก็คือต้องย้ายมาอยู่นี่หมดเลย
ใช่ครับย้ายมาหมดเลยตอนนี้คือเหลือแค่พ่อแม่แล้วครับพ่อแม่เฝ้าบ้านอยู่ที่ขอนแก่นตอนนี้
อ๋อโอเค
ให้พ่อแม่
นะครับผมเหงาไม่ไหวนะฮะ
ไม่ไหว
เออโอเคครับผมอ่ะอ่ะมาโอ้โหต้องช่องทางสองคนแรกที่เดินทางมาเจอกันก็นะต่างที่ต่างทางกันมา
ครับ
มาถึงท่านต่อไปครับ
ครับผมผมก็ก่อนหน้านี้จะเป็นแบบว่ารับงานถ่ายภาพนิ่ง
ครับ
ถ่าย เอ็ม วี อะไรเงี้ยครับ
หมายถึงว่าเราเป็นตากล้องอย่างเงี้ยเหรอฮะ
เป็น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 แบบ
อ๋อเป็นแบบนะฮะรับงานถ่ายภาพนิ่งด้วยนะอ๋อนึกว่าอ๋อน้องอ๋อโอเคนึกว่าเป็นแบบเป็นตากล้องเป็นผู้กำกับแล้วอะ
ไม่ใช่
เป็นแบบนะครับ
ใช่
อืม
แล้วก็เห็นทางค่าย GNEST เขาเปิดออดิชั่นก็เลยมาออดิชั่นแล้วก็เข้ามาเป็นเด็กฝึกครับ
อ๋อโอเคฮะ
ชอบเสียงซาวมากเลยตอนนี้ผมแบบโฟกัสกับเสียงซาว
ครับผม
ชอบมากตื่นเต้นมากเลยอะ
คือวันหนึ่งพี่เขาได้ทำงานตอนเฉพาะศิลปินเข้าครับเขาก็เขาก็จะแบบมันของเขาสนุกของเขานะครับไม่งั้นเขาก็นั่งเฉยๆฮะโอเค
ครับก็เหมือนกับพี่เนครับก่อนหน้านี้ผมก็เป็นแบบเหมือนกันเป็นแบบถ่ายแฟชั่น
ครับ
เอ็ม วี หนังสั้นอะไรครับ
อืม
แล้วก็จริงๆความฝันของเราก็คืออยากเป็นศิลปินเนี่ยแหละครับ แต่ว่าเหมือนเรายังไม่มีโอกาสแล้วก็แบบเรามีกำแพง
อืม
ที่ตั้งไว้ เพราะว่าตอนเด็กๆก็แบบมีปมว่าแบบไม่กล้าอะไรเงี้ยครับใช่แล้วพอเราได้รับโอกาสแล้วก็เลยเข้ามาลองทำตามความฝันดูครับแล้วปรากฏว่ามันก็แบบ amazing
Amazing เออโอเคฮะมาถึงอีกท่านหนึ่งครับผม
Yeah. มีซาวครับ
มีซาวเอ้ยกดอ่ะพอพอแซวปุ๊บซาวเงียบเลย
ของผมเอ่อของผมเริ่มจากสายอาชีพวิศเอ้ยไม่ใช่สายอาชีพแบบว่าผมจบวิศวะมาครับ
ครับ
แล้วก็ได้มีโอกาสเข้ามาเป็นเด็ก train ที่ เอ็ม บี โอ ครับผม
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือมีค่าย GNEST เปิดมาแล้วทางผู้ใหญ่เขาก็ส่งผมเข้ามาออดิชั่นครับ แล้วก็ได้มาเป็นเด็กฝึกค่าย GNEST ครับ
อ๋อ ซึ่งตอนเราเข้ามาเป็นเด็กฝึกเนี่ย เรารู้ไหมว่าเราจะมาจับกลุ่มกันเป็น ห้า คนรู้แต่แรกเลยป่ะครับ
ไม่ยังไม่รู้
ไม่เลยครับ
แสดงว่าทุกคนเนี่ยเป็นเด็กฝึกของค่ายมาก่อนเลย
ใช่ครับ
แล้วพอแต่ละคนพอ perform ได้แล้วซ้อมได้แล้วก็เกิดโปรเจกต์จับมารวมกันเป็น PERSES นี้
ใช่ครับ
ถูกไหมครับเฮ้ย ก่อนที่จะเดบิวต์ตอนเป็นเด็กฝึก เราเตรียมตัวกันหนักขนาดไหนครับ ถึงได้เดบิวต์เพลง My Time ออกมา
อื้อหื
อื้อหือ
ดึงดึงดึงใส่ซาวใส่ซาว
ใส่ซาวเอง
ใส่ซาว
นานแค่ไหน
ยกไม้กิดกด
เออ
ก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเสียงผมน่าจะถึงแล้ว <laughs> จริงๆค่อนข้างที่จะเอ่อทำทุกอย่างเลยครับในการที่เราจะเตรียมตัวกันในการเป็นศิลปิน
อืม
ทั้งเรื่องร้องเต้นแรปอ่าเรียนการแสดงเรียนพูดเรียน mindset เรียนบุคลิกภาพ ทุกอย่างเลยครับ
ทุกคนต้องเรียนหมด
ทุกคนหมดเลยครับใช่
นานแค่ไหนครับ
ประมาณสอง
สองปีครับ
สองปี
สองปีครับ
โหดมาก คือตั้งแต่เข้ามาเป็นเด็กฝึก คือทำทุกอย่างที่พูดมาคือ สอง ปี
สองปีครับ
สองปี
ถึงได้มาเป็นวันนี้ที่เดบิวต์มา My Time เนี่ยคือ สอง ปีเตรียมตัวมา แน่น ๆ เลย
ใช่ครับ
โห แล้วตอนนั้นมันซ้อมหนักกันขนาดไหนครับผมอ่ะพอตอนก่อนเดบิวต์ก็ สอง ปีแล้ว พอได้มาฟอร์มวงว่าจะออกเนี่ย My Time อ่ะ เราต้องรับท่าเต้น ต้องร้อง ต้อง perform เนี่ย ใช้เวลาฝึกอีกประมาณเท่าไหร่ครับ
สี่เดือนป่ะประมาณ
จริงๆสำหรับสำหรับเพลง My Time อะครับ เราซ้อมกันทั้งหมด สี่ เดือน
ครับ
ใช่ครับ เพื่อที่จะเตรียมตัวแบบไปถ่าย เอ็ม วี แล้วก็แบบเตรียมพร้อมที่จะเดบิวต์ครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นพวกเราก็คือแบบซ้อมกันมาแบบตลอดแบบอาทิตย์หนึ่งก็คือจะประมาณแบบห้าถึงสี่ ห้า สี่ถึงห้าวันครับต่ออาทิตย์ แต่ถ้าช่วงไหนที่แบบว่าพวกเราจะมีสอบหรือว่ามีประเมินรายเดือนนะครับ เราก็จะต้องเข้ามาซ้อมเยอะหน่อย เพราะว่าเดี๋ยว
มีสอบด้วยเหรอฮะ
ใช่
สอบทุกเดือนครับ
หมายถึงการเป็นเด็กฝึกของทางค่ายอ่ะจะมีการ test มีการอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลา
ใช่ครับ
คัดออกด้วย
มีคัดออกด้วย
ใช่ครับ
ครับ
ทุกๆสามเดือน
โอ้ไม่ง่ายนะฮะสำหรับการเป็นศิลปินทุกวันนี้ไม่ต่างจากการเออสอบเข้ามหาลัย ก็ก่อนหน้านี้ครูก็ต้องมีเก็บ quiz ด้วยถูกไหมฮะต้องเก็บคะแนนเก็บคะแนนไปเรื่อยแล้วมันมีการผ่านไม่ผ่านด้วย
ใช่ครับ
แสดงว่าระหว่างทางเนี่ยถ้าไม่ใช่น้องๆ แล้วก็มีคนที่แบบไม่ได้ไปต่อเหมือนกัน
ใช่
ใช่ครับ
โอ้โหถือว่าเคี่ยวเหมือนกันนะฮะกว่าจะออกมาถึงได้เห็น perform ขนาดนี้แล้วก็สามารถเดบิวต์ออกมาแล้ว สอง อาทิตย์ขึ้นราชมังได้เลย แปลว่าคือเขาเรียกว่าความพร้อมที่น้องๆมีกันอยู่แล้วอะคือไม่ได้เกิดมาแค่ สอง อาทิตย์ สาม อาทิตย์ สอง ปีที่ฝึกกันมา
ใช่ครับ
เออมันมีความยากความง่ายอะไรไหมมีช่วงท้อบ้างไหมอยากรู้
ช่วง
โอ้
อืมพี่มีเวลาให้สักสองทุ่มไหมครับ
ก็ จริงๆ เอ่อก็ค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควรสำหรับสำหรับตัวผมเองก็ต่อต่อสู้กับตัวเองบ่อยครับใช่เพราะว่าเหมือนเราแบบต้องปรับเปลี่ยนหลาย ๆ อย่างในชีวิตนะครับแบบ routine ชีวิตหรือว่า
อืม
ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องปรับด้วยครับอย่างเช่นแบบว่าสมมติผมปกติแล้วผมจะต้องอยู่กับเพื่อนสนิททุก
ครับ
ๆ วันไปนั่งคาเฟ่ไปทำบุญอะไรเงี้ย
อืม ตามวัยตามวัยใช่ไหมฮะ
ใช่ตามวัยแล้วพอเราได้เข้ามาเป็น trainee เราต้องแบบว่าปรับเวลาตัวเองแบบเข้ามา train ที่ตึกจากรังสิตมาที่ตึกอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบเรียนมหาลัยไปด้วยอะไรเงี้ยครับใช่ก็ทำให้เราแบบว่า
ครับ
หนักขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นประโยชน์มากๆมันทำให้ผมแบบมีระเบียบขึ้นมากๆครับแล้วก็ความคิดผมมันก็แบบว่าพัฒนาขึ้นเยอะมากในการที่เราได้เป็น
อืม
trainee ของของ GNEST
คือเหมือนว่าเรากัดฟันหน่อยกับวัยช่วงนี้ที่เราจะได้ใช้ชีวิตวัยรุ่น ไปเจอเพื่อนไป hang out ไปนู่นไปนี่ไปเที่ยวตามตามวัยอย่างที่บอกแต่ถ้าเรากั่ดฟันหน่อยแล้วก็อดทนกับมันก็คือมาสร้างวินัยเร็วกว่า
ใช ใช่ครับ
คนอื่นหน่อย
มันคุ้มค่าคุ้มค่ามากกว่า
ในสิ่งที่เราอยากจะ
ใช่
เราอยากจะเป็นมันอยู่แล้ว แล้วก็ความพยายามมันก็คือทำให้ทุกคนเนี่ยมารวมอยู่ตรงนี้ได้
ใช่ครับ ครับ
อันนี้คือโหดมากๆ แล้วท่าเต้นนะฮะเมื่อกี้ผมเห็นแล้วใน เอ็ม วี คือ ไม่ง่ายฮะ ไม่ง่าย ถ้าเทียบกับเอ่อใหม่ดาวิกาเมื่อกี้ อันนี้ไม่ง่ายครับผม คืออันนี้ยากมากเลย ซ้อมกันอย่างนี้อยู่ที่บอกสี่เดือนนะครับ
สี่เดือน
สี่เดือนใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ตอนสี่เดือนเนี้ยหนักกันเนี่ยคือสี่ห้าวัน
ครับตอนนั้น ก็จริงๆแบบถ้าเรา
โอ้สี่ถ้าสี่เดือนนั้นคือเจ็ดวัน
จริงๆ ใช่ครับใช่
เจ็ดวัน
ใช่ครับ
เราเราซ้อมทุกวันเลยครับ
อ๋อ ไอ้สี่ห้าวันคือตอน train เป็น
ใช่
ใช่
training เป็น
ใช่ครับ
ครับเป็น trainee
trainee ก็คือ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่า แต่ตอนก่อนจะเดบิวต์สี่เดือนเนี่ยเข้มข้นคือทุกวัน
เจ็ดวันครับ
ทุกวันแบบ
อ๋อ
ใช่ครับ
มันมีใครแบบ อ่ะ ผมถามเลย ใครเต้นเก่งสุดในนี้ห้าคน
ต้องเป็นน้องสองคนหน้านี้ครับ
น้องสองคนหน้าเลยครับ
อันนี้คือเต้นเก่งสุดเลยเพราะว่านี่ชอบเต้นอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ครับชอบเต้นครับ
อันนี้ก็คือเขาทำคอนเทนต์คือสายแดนซ์อยู่แล้ว
สายเต้นมาอยู่แล้ว
ใช่
แล้ว เราสามคน
ก็เก่งเหมือนกัน
เอ่อ เก่งเหมือนกันแต่ว่าเหมือนว่าโดด
<laughs>
ใช้เวลาเยอะหน่อย
เด่น อ่าใช่ใช่ใช่ใช้เวลาเยอะหน่อย
ใช้เวลาเยอะหน่อย
อืมเหมือน
ผมอะบอกเลยผมไม่เคยรู้เลยนะว่าการเต้นมันยาก จนมาสัมภาษณ์ศิลปินแล้วผมต้องเต้นไปด้วย ทุกๆคนที่ผมมาผมเต้นไปด้วย ผมรู้เลยว่าการจัดระเบียบร่างกายสำคัญมาก
จริงครับ
การรู้ร่างกายตัวเองและจะขยับไปทางไหน มือไม้ไปทางไหนเนี่ยคือมันยากมาก
ใช่ครับ
ผมกระโดดสองเท้าเมื่อกี้ยังไม่เท่าน้องเลย นี่ถ่ายคอนเทนต์อยู่เดี๋ยวดูคอนเทนต์ที่ทำนะครับ แปลกเลยฮะ ใครประหลาดดูออกมาเลย คือมันยากมากจริงเออจับผิดภาพไม่ต้องคือดูจากอยู่อนุสาวรีย์ก็มองเห็นครับผม
จับผิดภาพอะครับ จับผิดภาพ
โดดเด่นนะครับโดดเด่น
โดดเด่นมาก โดดเด่นครับผม โดดเด่นออกมาทำไมไม่รู้ แต่มันยากจริงฮะ เรา หนักไหม รู้สึกว่าต้องเต้นแน่นขนาดนี้ ผมใช้คำว่าแทบจะทุกพยางค์เลย เราสามคนซ้อมกันหนักไหมอันนี้เขาเบสิกการเต้นเขาแน่นกันอยู่แล้ว
อืม
เหมือนเหมือนเราเรา work กันเป็นทีมด้วยครับผม
ครับ
คือเราสามคนอะพื้นฐานจะไม่เท่าน้องๆแต่ว่าน้องๆเขาจะเป็นคนที่คอยคุมการเต้นให้คอยดูลายเต้นต่างๆ
อืม
dynamic ทุกอย่างครับ
ครับ
เหมือนเวลาห้องซ้อมเนี่ยสองคนนี้ก็จะเป็นคนเหมือนเป็นเหมือนเป็นครูอะครับ
อ่
ถูก
ใช
าเหมือน
่
choreograph ให้ เหมือนคอยแนะนำให้อะไรพวกนี้ให้
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ครับ
ทำอย่างนี้สิพี่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม ก็สี่เดือนก็ถือว่าเข้มข้นมาก เพราะว่าเจ็ดวัน แต่ทำออกมาได้ อย่างที่บอกเลย ชื่นใจมากๆ ยังไม่ถึงเดือนล้านสี่แล้วอ่ะ แล้วก็ production ถึงเรื่องการถ่าย เอ็ม วี ไม่เหมือนประเทศไทยเลย ตอนถ่าย เอ็ม วี feel เป็นไงบ้างครับ
ตอนถ่าย เอ็ม วี ก็ตื่นเต้นครับ เพราะว่าเราเราไปด้วยความที่เราไม่รู้ว่าเขาทำงานกันยังไงบ้าง เราเคยได้ยินมาอย่างเดียวว่าเขาดุเขาแบบว่าเขาเคร่งเครียด
ค่ะเดี๋ยวนะฮะเขาดุคืออะไรนะอันนี้ไปถ่าย เอ็ม วี หรือว่าไปเกณฑ์ทหารหรือยังไงฮะ
ไม่ใช่แบบว่า
สั่งวิดพื้นเหรอ
ทางเกาหลี
ใช่ครับใช่เหมือนทำ production เกาหลีพ่วงกับเขาแบบว่าถ้าเราเต้นไม่ได้เขาก็จะให้เต้นวนไปอันนี้คือสิ่งที่เคยได้ยินมาอะไรเงี้ย
อ๋อนี่คือ production นี่คือคนเกาหลีมาทำ
ใช่เราไปถ่ายที่เกาหลีกัน
นี่ถ่ายที่เกาหลีเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
เอาถึงว่า ไม่เหมือนไทยนะครับผม
location location
นี่แสดงว่าก็ต้องเตรียมตัวไปเหมือนกัน
ใช่
แล้วเป็นไงบ้างพอไปถึงบรรยากาศการทำงานจริงๆฮะ
ก็ตอนแรกที่เราแบบเรากดดันกันมากว่าแบบจะต้องเต้นกันเยอะเราก็แบบซ้อมกันไปแบบเต็มที่เลยครับพอเอาเข้าจริงพอแบบเราได้ถ่ายจริงมันแบบว่าเขาแบบว่า nice มาก
สนุกมาก
เออทำพยายามทำให้เราแบบสบายใจแบบว่าที่จะแบบแสดงออกมาให้แบบเต็มที่ที่สุดนะครับ
อืมกี่วันครับไปทำงานกัน
สอง
สองวัน
โอ้ถือว่าถือว่าถือว่าเร็วนะครับ ถูกไหมฮะ คือบ้านเราถ่ายวีหนึ่งวันก็จริงแต่ว่าเขาอาจจะลากหน่อย แต่อันนี้คือทั้งเต้นทั้งลาย sync ลายเต้นอะไรอีกคือ สองวัน แล้วได้เที่ยวกันบ้างไหมหรือว่าไปทำงานอัดอย่างเดียว
ทำงานอย่างเดียวเลยครับ
ถ่ายเสร็จแล้วก็บินกลับมา
ใช่ครับ
อ๋อ อ๋อ บินไปทำงานจริงๆ
ใช่
บินไปเพื่อทำงาน
ใช่ครับ
แล้วก็บินกลับ โอเคนะ อันนี้บอกว่าคุ้มค่าหายเหนื่อยแน่นอนครับ มาพูดถึงซิงเกิลนี้ดีกว่า My Time My Time ทำไมถึงเลือกเอาเพลงนี้มาเป็นเพลงเดบิวต์พูดถึงอะไรครับ
ก็เพลง My Time นะครับ ก็จะพูดถึงเหมือนว่าการที่เราแบบว่ากล้าที่จะเป็นตัวเองครับ แล้วก็กล้าทำอะไรที่นอกกรอบจากสิ่งที่ตัวเองเคยทำหรือว่ากล้ากล้าเขาเรียกว่ากล้าเป็นตัวเองแบบให้ได้มากที่สุดเลยครับ เพราะว่าเหมือนการเป็นตัวเองมันก็ดีที่สุดสำหรับตัวเราแล้วครับใช่
กระโดดออกจาก safe zone ไปซะตัวเองอยากทำอะไรอยากเป็นอะไร
ใช่ ใช่
ออกไปทำเลย
เต็มที่เลยครับ
อืมเป็น mood feel แบบให้กำลังใจแล้วก็ให้ทุกคนที่มีความฝันอยากเป็นตัวเองออกไปทำมันซะ
ใช่
อย่าไปกลัว
อย่าไปกลัว
ถูกไหมฮะสำหรับเพลงนี้อ่ะผมถามหน่อย พอทุกอย่างมัน complete แล้วสองปีในการเป็น trainee แล้วก็ สี่ เดือนในการที่ฝึกกันเข้มข้นมากกว่าจะเดบิวต์เพลง My Time ออกมา พอผลงานออกไปแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจมากเลยมันเหมือนแบบ เหมือนโล่งอกขึ้นเลยครับแบบ <laughs> ยังไงครับ
มันมันโล่ง
มันโล่งมันโล่งขึ้นเลยครับ
ไปดูก็เข้าใจแหละว่า
แบบ
มันพูดไม่ถูกเออ
อย่างเงี้ย
แบบยกออกไปจากอก
ใช่ครับ
เออ
เหมือนแบบเราซ้อมกันมาอย่างเต็มที่เลยครับ ตั้งแต่ก่อนที่จะบินไป เพราะว่าเหมือนเราอยากให้ผลงานออกมาดีที่สุดครับ
ครับ
แล้วก็พอเห็นผลงานแล้วมันเหมือนแบบให้เรามีกำลังใจมากขึ้นนะครับ แล้วพอเห็นแฟนๆชอบแล้วด้วยแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำลงไปครับ มันเป็นสิ่งที่แบบดีที่สุดแล้วครับ
อืมนะฮะก็คือ feedback ที่จากแฟนๆนี่แหละกลับมาดีที่สุด เกือบมันไปด้วยความรวดเร็วอะจะจะสองล้านอยู่แล้วภายในเวลาไม่ถึงเดือนนะฮะมีอะไรอยากพูดกับแฟนๆที่ถึงแม้ว่าเราจะเพิ่งเดบิวต์ออกมา ยังไม่ครบเดือนเลย เป็นแบบคลอดใหม่ๆเลยแต่ว่าได้รับการตอบรับดีขนาดนี้ครับ
ก็สำหรับน้องใหม่ของวงการ T-pop นะครับของพวกเรา PERSES เนี่ยก็รู้สึกดีใจมาก ๆ ที่แฟน ๆ ให้ผลตอบรับที่แบบว่าเกินคาดมาก ๆ แล้วก็แบบดีใจมาก ๆ ที่มีแฟน ๆ เข้ามาติดตามพวกเราเรื่อย ๆ เลยครับ แล้วก็อยากให้ครอบครัวนี้ใหญ่ขึ้นไปอีกเรื่อย ๆ นะครับ แล้วก็พวกเรารักแฟนคลับมาก ๆ แบบเราได้อ่านทุก ๆ คอมเมนต์ทุก ๆ feedback เลยครับ ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ แล้วก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยครับ
ครับผมเนี่ยมีชื่อบ้านด้อมยังฮะ
เดี๋ยวเป็นเซอร์ไพรส์อุบไว้ก่อน
อ๋อเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์นะครับผม
มาแน่ครับรอหน่อยนะรอหน่อย
มาแน่นะครับแล้วตั้งยังใครเป็นผู้ใหญ่บ้านนะ มีไหมมีใครจะบริหารบ้านด้อมไหมฮะในนี้ห้าคนใครจัดการเก่งสุดฮะเดี๋ยวต้องไปเลือกกันนะครับว่าเฮ้ยใครจะเป็นคนจัดการบ้านด้อมนะครับผมโอ้แต่ว่ามีแน่แต่เซอร์ไพรส์แล้วก็มันต้องมีแหละ
ครับ
เพราะว่าเปิดตัวมาแล้วกระแสตอบรับดีขนาดนี้ ถามหน่อยฮะการที่กว่าเราจะมาเป็นไอดอลที่ฟังแล้วเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะไม่ใช่แบบเหมือนแต่ก่อนที่ใครจะก็เรามองภาพปลายทางในการเป็นไอดอลไว้ยังไงบ้าง
อืมเหมือนผมผมมองว่าสำหรับตัวผมนะครับเหมือนมองว่าเป็นเป็นหนึ่งในศิลปินที่อยากจะผลักกันผลักดันวงการ T-pop ไปด้วยกันครับผมให้มันไปสู่สากลแล้วก็ให้คนรู้จักมากขึ้นครับ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่ามันอยากจะเป็น inspiration หรือว่าอยากจะเป็นตัวอย่างให้กับใครหลาย ๆ คนที่อยากจะออกมาทำสิ่งที่ชอบสิ่งที่รัก เพราะว่าพูดตรงๆว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนเขาทุกคนคนเด็กไทยครับทุกคนมีความสามารถทุกคนแต่ว่ายังไม่กล้าที่จะเอามาโชว์สู่สาธารณะอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่แบบว่าอยากจะต้องออกมาโชว์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ถึงเวลาแล้ว
ตามชื่อเพลงเลยครับ ตามชื่อเพลง
ถึงเวลา
This is my time This is your time Yeah.
Our time
นะฮะอยากทำอะไรออกมาทำครับผมเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยผมว่าโชคดีกว่าสมัยก่อน
ใช่
ทุกคนสามารถมีพื้นที่ของตัวเองได้ด้วย
ใช่
อย่างนี้ก็คือเป็นหนึ่งในโอกาสที่ทำให้ได้มาอยู่ตรงนี้
ใช่
คือเราแสดงความสามารถที่เรามีลงในพื้นที่ของเราวันหนึ่งมีคนเห็น เราถึงได้มาทำตามฝัน แต่แค่คุณต้องทำแล้วก็อย่าหยุดทำ
ใช่
ทำมันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะมีวันหนึ่งมีคนเห็นเองแน่นอนนะฮะเอาละวันนี้ดีใจมากๆนะครับที่ PERSES ได้มาเยี่ยมเยียน Mellow นะครับ
โอ้ ขอบคุณครับ
แล้วก็แสดงความดีใจที่อะไรนะฮะเดี๋ยวให้โชว์ซะหน่อยด้วย
ได้ครับ
อ่าได้นึกว่าโชว์เต้นผมเอาอีกแล้วเต้นแล้ว
พี่ท็อปอยากเต้นด้วย
อะไรนะฮะ
อยากเต้นด้วยกันไหมครับ
เออพี่เห็นแล้วครับพี่พี่พี่น่าทำทางนี้ได้ไม่ดีนะครับผมเอออ่ะเดี๋ยวให้โชว์สักท่อนหนึ่งท่อนฮุกของ My Time หน่อยนะครับผมอ่ะมาพร้อมจัดไปฮะ
ยืนเหรอ
เดี๋ยวลอง
นั่งก็ได้
นั่งเหรอ
ข้างนอนได้นะ
เดี๋ยวเราร้องให้ละกัน
ที่นี่นอนได้นะครับผม
โอเค
ห้าสี่สามสอง
I don't wanna be like you ฉันไม่จะรัก now can't get away your heart and save is my time
นี่ นะฮะ เจ๋งมากครับผม ใครเข้าไปดู เอ็ม วี เนี่ยผมบอกเลยว่าต้องชอบแน่นอนนะครับสำหรับ production แล้วก็การที่น้องๆเนี่ย perform กันมาดีมากจริง ฝึกกันมาดีมาก
ขอบคุณครับ
ซิงเกิลสอง สามนี่บอกได้ไหมฮะว่าอีกแค่ไหน อีกสักประมาณไหน
ไม่นานเกินรอครับ
ไม่นานเกินรอ
soon coming soon ครับ แต่ว่า
โอเค
มั่นใจว่าเพราะแน่ๆอยากให้ทุกคนได้ฟังแล้วแบบตื่นเต้นมาก
โอเค แล้วมี challenge ด้วยไหมครับ
ๆมีแน่นอนครับ
มีแน่นอน challenge ยากหน่อยนะครับผม
ครับ เดี๋ยวชวนพี่ท็อปมาเต้นด้วยกันอีกครับ
แต่ว่าถ้า challenge แบบเป็นช่วงแบบท่าเต้นแรกๆงื้องื้อตื้อตื้ออย่างเงี้ยทำได้
ทำไมพี่ท็อปเต้นได้แน่นอน
ได้แน่นอน
ครับผมก็กระโดดสองขา
ชอบชอบสาวมากเลยครับ
ไม่ต้องกดเลย
ไม่ต้องกดแล้ว
นะฮะติดตามได้นะครับผมแล้วก็ขอให้มีบ้านด้อมที่ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะวันนี้ขอบคุณมากที่มา
ขอบคุณครับ
Mellow นะครับ จะเปิดขอฟังอีกทีทันไหมครับพี่ หรือว่าไม่ทันแล้ว ใครอยากขอเพลงนะครับผมขอมาได้ที่ Mellow นะฮะแล้วก็เข้าไปตามได้ช่องทางโซเชียลช่องไหนบ้างฮะ ติดตาม
ก็สามารถเอ่อดู เอ็ม วี เสร็จอะไรวะซิงเกิลแรก
อ๋อครับผมครับผมนะฮะพอดีโทษโทษทีโทษทีน้องเหยียบสายไฟครับเมื่อกี้โทษทีฮะ
สะดุดสะดุดเมื่อกี้
สามารถดู เอ็ม วี ของพวกเรานะครับ ได้ที่ YouTube ช่อง GNEST underscore official ครับผม
โอเคนะฮะ
แล้วก็สามารถติดตามพวกเราในโซเชียลมีเดียต่างๆ ได้ที่ PERSES underscore official ครับ
อ่าทุกช่องทางเลยนะครับผมแล้วใครอยากขอเพลงของ PERSES ขอไปได้ที่ Mellow นะฮะวันนี้เดี๋ยวลาไปเลยแล้วกันนะครับ ลาช่วงพี่ไปเลย หมดเวลาพอดีเพราะว่าผมอยู่ถึงแค่สี่โมง
อ๋อโอเค
อ่านะฮะคนอื่นเขามาบิดประตูรอแล้วนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมลาไปกับพร้อมๆน้อง
ได้
PERSES ทั้งหมดเลยนะฮะใครอยากฟังเพลงขอมาได้ฮะกับ My Time นะครับผมนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ